สวัสดีครับ FC ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฮานอย วันพุธที่ 29 ครับ
เป็นจังไดล่ะเมื่อวานนี่
แต่ว่าก่อนสิเบิ่ง29 หันไปเบิ่งผลงานวันที่ 28 กัน 28 ก็ นับวงก่อนเด้อจั่งค่อยบอกกันนั่นเด้อตุ้ย
ค่ะของวันที่28ชุดร่วมน้อย อ๋อคือเข้าหลายจ้ะ
เว้าแม่เอา
เข้า 52 59 88 33 86 71 81ป๊าดเข้าหมดนี่นะ แม่ FC ก็สิโชคมานตั้งแต่เมื่อวานทั้งหมดจักคู่หา1คู่2คู่3 4 5ทั้งหมด5คู่เข้าคักเข้าแน่แต่ชุดร่วมน้อยพอดีมี FC โชคดีบ่น้อ
เลขออกว่าแม่นเลขเข้า
มี FC โชคดีบ่น้อมาออกคักออกแน่5คู่ สุดยอดอีหลีมันออกคักสิมีปกใส่บ่น้อมื้อ เต็มตายลายบ่น้อ เบิ่งชุดเจาะเด้อบัดชุดเจาะมีอัน ออกบ่ ชุดรวมมันโพดแล้ว5คู่ เพิ่นว่าเข้าหมดแปรหมดซุน้อยเมื่อวานเพิ่นน่ะ ว่ามี FC ผู้ใดเอาไป ซื้อบ่น้อเมื่อวาน
วันนี้มาเบิ่งของลาวสตาร์ครับ เบิ่งบอกเลขเด่นเลขหยังเพิ่นนำ
ชุดเจาะลาวสตาร์ยับลงอีกจักหน่อย ค่ะ ชุดลาวสตาร์ ออก50 50อีกบ่นี่ โอ้ยออก50เพิ่นจับให้ก็50โอ้ก็จับได้ค่ะแต่มัน อันนี้เลขอัน เด่นเพิ่นเข้า1กับ5เฉพาะจิต แล้วก็จับได้อีก25เข้า25ตรงๆอีก โอ้มื้อนี้คือจับแม่นแต่บัดนี้กาชาดเข้าเลขเด่น เข้าเลขเด่น1กับ9จับให้ก็ได้18อีกเข้าคักเข้าแน่เลย1 2 3เข้าหมดทุกน้อยเข้าแบบเพิ่นจับให้ เพิ่นจับแม่นเนาะมื้อนี้
เบิ่งโดนบ่ได้
เพิ่นจับแม่นเข้าอันจับให้หมดซุน้อย
ต้องฟ้าวๆอันนั้น
โอ้ FC เอาไปซื้อเมื่อวานคือสิ ได้เติบหนึ่งอยู่นะ
อันนี้บ่แม่นเด้อลบ
มันออกไปหมดซุน้อยนะ
แล้ว อันนี้ลบแต่ว่ามันออกลบบ่หมด
ค่ะ อันใดอันนั้นอันลบเป็นบ่แม่น
อันจางๆบ่แม่นเด้อ
เข้าคักเข้าแน่ FC ผู้มีผู้โชคดีบ่เนาะ
อันนี้มาเบิ่งของ
เป็นพญาลีได้ค่ากระชากาแฟบ่เนาะ เข้าคักเข้าแน่
มาเบิ่งของพิเศษ พิเศษปกติ VIP ครับ
ค่ะอันนี้เป็นชุดพิเศษปกติ VIP พิเศษออก เลขเด่นเพิ่น6กับ8จับคู่ให้ก็60เข้าตรงๆอันนี้บ่แม่นมัน
เขา บ่แม่น
เขา60ตรงๆเพิ่นจับแม่นมื้อนี้ค่ะ ปกติก็เขาเด่นเพิ่น5กับ7เลขเด่นเพิ่นค่ะ VIP ก็เข้าเลขเด่น0กับ8เลขเด่นก็เดินดีอยู่บัดนี้จับคู่59ก็เข้าอีก แสดงว่าเพิ่นจับแม่นค่ะ เข้าพิเศษกับ VIP พลาดไปน้อยเดียว สุดยอดอีหลีว่ะเมื่อวานก็จับแม่นคักแต่เมื่อวานหมด
วันนี้มาเบิ่งของอัน
น้อยเลย ของวันที่29บ่
ของวันที่29ของใหม่นะครับเด้อ
เป็นตาซื้ออยู่เนาะ
ข้อสำคัญอีหลีก็
เอาดีค่ะ
ตัวน้อยๆแดงๆ6ตัวครับเอาไปจับเองมันง่ายขึ้น คันเราจับเองนี่มีโอกาสหลายกว่าพะนี้จับอีก
ค่ะ
อาจสิได้เทิงบนเทิงล่างหรือว่าอาจสิได้3ตัวจังซี่แหมครับ อาจสิได้ เทิงบนเทิงล่างหรืออาจสิได้3ตัวเพียงพออีหลีก็จับในส่วนมากมันสิเป็นคู่เดียวจังซี่นะ
สำหรับผู้มักเล่นน้อยนี่แสดงว่าโชคหมานหลายน้อยอยู่เมื่อวานเนาะ เพิ่นตอนนี้จับแม่นเมื่อวานออกไปเกือบหมดทุกน้อยให้รถ เข้าตัวเพิ่นจับให้พร้อมเมื่อวาน
ดึงมาให้แม่นๆเลยครับ
สุเที่ยเพิ่นจับบ่ได้เมื่อวานนี่เข้าหมดจนน้อยจับได้พร้อม ค่ะ FC เล่นเมื่อวาน
เอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่
ของวันที่
เอา29วันหยัง
29มื้อนี้ วันหยัง
เอา
29แล้ววันนี้ เอาวันหยังกัน สิโชว์ว่างหันก็
29มันวันพุธหรือวันหยังซั่นนี่
วันพุธ โชว์ว่างหันโชว์อันใด โชว์อันถูกแล้วล่ะเพราะว่าวงกลมอยู่
หัวอันที่นี่คือเป็นพฤหัสก็มีอันนี้เอาปากกามาดู
มื้อนี้วันพุธ แสดงว่าเขียนวันผิดก็ลูก
ยกมาเลย
มื้อนี้วันพุธที่29เป็นมื้อหวยลาวออกมา FC ก็สิโชคหมานเนาะเมื่อวานเพิ่นจับให้เขาเกือบหมดทุกน้อยให้รถพลาดน้อยเดียวตามเบิ่ง จับได้เพิ่นจับแม่นเมื่อวาน
พุธเด้อครับเดี๋ยวมื้อนี้
ค่ะ ผู้ใดมักเล่นน้อยเมื่อวานนี่โอ้ยคือสิได้กันคักเมื่อวาน มีผู้ใดบ่เนาะบ่คอมเมนต์มาตอบคอมเมนต์นั้น เพิ่นดีใจเวลาเขาหมดแปดหมดน้อยจับได้อีกต่างหากนะ ต่อไปนี่สิจับแม่นตลอดเพิ่นว่าเว้าเป็นตามันแท้น้อย FC จับแม่นตลอดเพิ่นว่า
เบิ่งเด้อครับเพราะฉะนั้นสิดึงมาให้แม่นๆเลยใน6ตัวสิพยายามดึงให้นั่นให้เรื่อยครับ
อันนี้เป็นชุดร่วมน้อยของวันที่29ค่ะ มี6341จับกูให้ก็4613 4316พิเศษปกติ VIP 9582จับคู่ให้89 25 85 29เลขกันเบิ้ลเพิ่น6688เด้อค่ะอันนี้เป็นชุดร่วมค่ะ
มันเอาไว้โดนบ่ได้จั่งใดก็หยุด แล้วก็มาให้เบิ่ง
เบิ่งขั้นสุดท้าย
บ่หยุดแล้วก็มาขยายเบิ่งก็ได้ครับ
ค่ะเพราะว่า
มันก็ง่ายดี
โอ้บ่ให้โชว์โดนมัน
อย่ามันผิดกฎทางอัน
โชว์โดนบ่ได้อันตรายอะค่ะ
ของ YouTube เขาครับ เฮาก็ เฮ็ดหาวิธีเบิ่งเอามันมีหลายวิธีอยู่ดอก
โชว์โดนบ่ได้เด้อ FC ผิดกฎเพิ่นว่า
สิบอกเพิ่นนะบ่ได้บอกจักเที่ยไอ้ตัวน้อยๆแดงๆน่ะ
ผิดกฎ YouTube เขาสิปิดช่องมันสิบ่ได้เบิ่งหมอเลยว่า
เพิ่ นสิมีโอกาสได้อั่นบนได้ล่างนำ
โชว์โดนบ่ได้ค่ะ อันนี้เป็นของวันที่29เป็นชุดเจาะเนาะค่ะ เจาะน้อย
ครับ
583เลขเด่นเพิ่น3กับ5จับคู่ให้57 53 70 58เฉพาะจิต270เด่น7กับ2จับคู่78 72 97 02กาชาด969เด่น9กับ6จับคู่67 63 97 73ค่ะสีแดงๆเนี่ย สามารถเอาไปจับเองเลยค่ะ
ครับมีโอกาส
สองตัวแตกสามตัวแตกกัน
ได้บนได้ล่างแล้วก็มีโอกาสได้สามตัวนำครับ
ค่ะ อยู่แถบแดงๆข้างๆเลยค่ะค่ะนี่นะ
ตัวน้อยแดงๆเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี่ถือว่าสุดยอดจับแม่นนะเขาสุดน้อย กำลังสิรู้จักเป็นทางจับทางได้นะ
เอาเบิ่งของชุดยอดนิยมพิเศษ
ปกติ VIP
ปกติ VIP ครับ นี่ก็กำลังพัฒนากำลังไล่ ขนาดนี้ไล่แบบ กำลังไล่นำทางดิจิตอลเขาอยู่
ค่ะอันนี้เป็นชุดยับลงอีกนิดนึงพอดีอันนี้เป็นชุด <coughs> พิเศษ ปกติ VIP เลยค่ะพิเศษ083เด่น3กับ8จับคู่50 08 55 88ปกติ046เด่น2กับ6จับคู่06 26 02 22 VIP 648เด่น0กับ2จับคู่88 20 46 82ค่ะตัวสีแดงๆอย่าลืมเด้อค่ะนี่เพิ่นว่า สามารถไปจับเองนี่มันจะเข้าอยู่ทุกมือเลย
มีโอกาสสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็สามตัวนำกัน
สามตัวค่ะเพิ่นว่าบ่พลาดนั่นสีแดงๆอยู่ข้างๆค่ะ
สิโชคดีกันซุมื้อพุ่นละคันจับเอาตัวแดงๆ
ค่ะ
เอาหาตัวแดงๆน้อยๆเป็นหลักไว้คือคันผู้จับเป็นอีหลีนี่
อ๋อกัน
เพิ่นสิบ่มองเอาดอกอันที่พ่อใหญ่ลีจับให้นี่
มันยังนี่จับกับแม่นอยู่
บ่ว่าสิเป็นสามตัวสองตัวนี่แต่เพิ่นเอาไปจับเองเพิ่นมีโอกาสกว่า ก็เลยวางมาให้เทิงจับเองเทิงอันจับคู่ให้เบิ่งนำเด้อครับเด้อว่าในหลักการจับคู่ของพ่อใหญ่ลีจับจั่งใดนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะมื้อนี้ก็ให้เฮงๆปังๆ เหมือนเมื่อวานนี่แล้วเมื่อวานนี่เข้าคักสิมีหม่องใส่ปกบ่น้อแม่ตุ้ยก็ได้ จับได้พร้อมเมื่อวานมื้อนี้ก็ให้ ลำๆรวยๆกันยกช่องกับร่วมน้อยหรือว่าห้าน้อยพอลี่จุดร่วมจุดเจาะ สำหรับมื้อนี้ให้เฮงๆปังๆลำๆรวยๆสวัสดีค่ะ